ไม่ไฟแรงหมดแล้ว มันลงไฟแรงปะ
แรงที่แขนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ทำอะไรกินเมนูอะไร ดีค่ะ ผัดอะไร สีรสจัดจ้าน ผัด เรียกอะไรอ่ะ ผัดเผ็ด ใช่ไหม
เออไก่กับหน่อไม้
ผัดเผ็ดไก่กับหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ
เติมน้ำอีกนิด
น่ากินหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวนะมันกล้องตัวกล้องไม่ชัด แต่กลิ่นฉุนมาก โอ้ย อืม โหพี่เปิดประตูกว้างเลย พี่ทนกลิ่นไม่ได้
ใส่ซีอิ๊วขาว
เดี๋ยวนะทุกคนฉุนจะไอ
เปรี้ยวมาก
เป็นไง เปรี้ยวมากค่ะทุกคนหน่อไม้ เปรี้ยวหน่อไม้เปรี้ยวค่ะ
ใส่น้ำตาลไปนิด ไว้
เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ แต่กินกินกินฉุนเลยฉุนหน่อไม้หน่อไม้เปรี้ยวเอ้ยหน่อไม้ดอง จะชิมอีกรอบนึง เป็นไง
หน่อไม้มันเปรี้ยวมาก
พี่สาวบอกหน่อไม้เปรี้ยวมาก
พอแล้ว
คุณเล็กบอกอร่อยบอกนะนะ เขาบอกเปรี้ยวเปรี้ยวมากเลย
เราต้องให้เหนียว
นี่ล้างหน่อไม้ก่อนนะทุกคนล้างสองสามรอบละแต่หน่อไม้ยังเปรี้ยวอยู่
พอละ ปิดนะ
ใส่ใบมะกรูดป่ะ
เออใส่ พอแล้วนะ พอ
ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดู วิดีโอนี้ไลฟ์นี้สั้นๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเดี๋ยวว่าเราต้องลงไลฟ์แล้วก็เสร็จแล้ว เพราะวันนี้เราไม่ไม่ได้กินตอนเย็นนะเพื่อนๆกินขนมไปแล้วก็เลยว่าไม่ไม่ไม่เพราะพี่สาวบอกเปรี้ยวมากอ่ะ ปิดเลยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามาดูขอบคุณ ทุกคอมเมนต์คุณขนมไทยคุณกสิคุณกลรัตน์แล้วก็พี่เล็กวิจิตรขอบคุณเพื่อนๆนะอุตส่าห์เข้ามาดูกันขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า วิดีโอนี้สั้นๆ ไลฟ์นี้สั้นๆนะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ